แก้ว
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อต้มใส่หมูอ่อนเด้
ปลา กูจะพาสอบกูเด้อ
อ มาแซ่บแซ
กูได้เฮ็ดเวีย่กอยู่เด้อกูจะพาไปถือเด้อ
บน้ำกันเด้อ มามาพี่น้องกินข้าวบัดนี้ หิวข้าวเลยแม่มอนก็ได้บ่ายกว่าเลย
ยืนเบิ่งเด้อลูกเด้อ
โอ้ บ่ายสองโมงเลย มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ บ่สิปิ้งแล้วบ่ได้ปิ้งต้มเอา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำบาย เอาไอ้ที่จะหักทุกคนเนาะต้องใส่ลาวต้องเทดาวมากินกับแม่หมอนที่ด้าเหมือนเดิมเด้อจ้า
คิดว่าสินะ
ไส้หมูอ่อนเนี่ย
มามาสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศเด้อกินข้าวน้ำแม่เด้อ
อืมเชื่อมันแค่
ถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจต้มซั่วพี่น้อง ใส่ข้าวขั่วหมักพริกป่นผักหอม
อืมบ้าง
มาไหม
อืม
ต้มซั่วเอา ต้มซั่วใส่หมู ต้มจนเปื่อยเนาะ
อืม อืม อ่ะ
ใครอัน
อืม
เพลงน่ะคือบ่มี เห็นดอกโซ่
โอ้ย กินด้วยตัวอันนี้
เอากินห้องเอาเอา
หูน้อย
ข้าวโซกข้าวเฮง
อืม
เอางานบ่
เออเอานั่นนั่นไหน ข้าวโซก ตัวนั้นข้าวเฮง
ไอ้หิวแล้วบ่ไอ้หิวแล้วบ่นี่ฮะไอ้หิวแล้วหิวแล้วท้องปุ่งหิวแล้ว
อืมรู้แล้วได้ มาแล้วก่อนอันนี้ก่อนเขา
อ่าเอาอุบตัวนี้ต่อ ก็ตัวเดียว
น้ำมันกินดุแต่ก็ลงหนึ่ง
เอาแย่มากเลย
มันจะกินได้แหละบางท้องยังเบ่งอยู่
ต้อง ของป้านไปช่องสามชั่วโมงเขาก็อยากเลย
ปดปดมัน
ท้องยังเต็มยังอยากอยู่
ตดแค่มันแค่บ่นี่ฮะฮะฮะ
น้ำมันกินบัดไม่ว่าแล้ว
แช่บ่แม่ช่วย
แบบเนาะ
อ้าวตอนนั้นมันคือบ่ห้องบ่หยัง
แซ่บนะอยากจะมากิน
มันคืออยู่นิ่งๆ
ได้มาไปล้างมือกันเลยจะมากินข้าว
มาห้องเนาะตัวนี้เนาะเฉยๆอยู่ อ่ะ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 
มันหู้ได้บักโซกับบักเฮงน่ะ
หูมันสิได้เด้
อืมนั่นนั่นบ่ฮู้นะแง่แง่น่ะแพนด้าน่ะ
อืม อืมจองพระองค์พะนะ
นั่น
หายแล้ว
อืม
หายแล้วบ่
บักเทิกกับอีมีฮะ
หายแล้วบ่
ห้องกิ๊กกิ๊กอยู่ห่างแพนด้าน่ะ
ดูดนมนี่ดูดนมนี่ บักนี่ตัวใหญ่เนาะนี่
ผมดื้อของเขาฮะ
น้ำใส่ไหล แม่น้ำล้นทางอ่างบ่ได้ใส่น่ะ
น้ำยังขอดป่า
พลิกไหมลูกพลิกแล้ว
อืม
พลิกได้แล้ว
เบิ่งแลพริกก็บ่จักเลยแหมบ่จัก
นำเลาะหาแม่ง อืมความเก่งของเขามึนสามองค์เขาฮะ
อืมมันย่างเนี่ย มันย่างว่าสักอย่างมา อืมย่างรถแรงรถ
อืมน้ำหากินแม่เลย
อืม
กินนมแม่
อย่าไหม
จนจมูกเขาดมกินได้ไว้ยัง กินเฮา กินเอาเฮาพาหมอปิดหมอนี่เขาลุกปุ๊บแอบรถ อืมหัวรถแล้วหมอเข้ามาฮะ
ได้ยินจักรถบ่
เออ ก็ถึงน้องแล้วบัดนี้หันนางมีพระดาไปแล้ว อืมจมูกเพิ่นฮะ รถหมูเลย
มันจักรถป้องเขาบ่รถจ้ะ
อืม หนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็ลูกพบกันแล้วเนี่ย ห้องแล้วไปเลย อืม
อืม
กำลังพวมเห็นหุ่งกำลังพวมขี้ดื้ออ่ะ อืม อืมแฮมแฮมเป็น
บ่ทันฮอดเดือนซ้ำ
อืม
ได้เลยบ้าง สิบกว่ามื้อเลยเนาะ
อืม
นับก็สิบกว่ามื้อ นับก็สิบกว่ามื้อนะ
เขากินอาหารสมบูรณ์เด้อ กินข้าว ใส่มาแม่มาต่อ
ไปใส่นางดุกดิก
อิ่มเลยนะ
กินน้ำแน่กินน้ำแน่
เครื่องก้างปลาดุก
เกลือมันบ่ดุกดิกหั่น
อืม มันกินก้าง
แล้วขึ้นมาหือทิ้งยังหั่น นับขึ้นมาหือเจ้าหั่น
เอ้ยมันมาหมุนขาค่ะ
หมดแล้วหิว นายหายไอ้ ไม่หายก็ไม่ห้องเอา
สวัสดีเด้อจ้า
อยากมาห้องเอา
นางแพนด้า
กี่ความคิดดื้อของมันนะ กินอะไร
นั่นมาเรียกขาแล้วอืมเออเอ้ยนั่งนี่หน่อย มันตาเลย
อ่ะ
หัวฮะ
เอาขนม
ย่างรถลังนี่คืออยากอ่อนเลยของเกิดนี่นะ
เพราะว่าก็ว่า
โอ้ยมันมาแดดกระแดด แดดแท้แดดว่า
รู้สึกจางๆ
ทำแจ้วจาง มาเลือกตาลเร็ว ไปแล้ว
อืมอืมอืม
นี่ตาลเลย
เจียวนั่น ไปน้ำปลาบอกเจียวนะ
เจ้า ปุกกี้ใช่ปุกกี้
แกไม่กี้
อืม อืมง่ายค่ะง่ายเลย อืมทำตาขี้ดื้อนะคะ
อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ง่ายเลยโวยวายเลยอยากกินข้าวนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหมูเนาะ
ห้องเอา
เขาหยอกคนก็บ่ได้
อืม
ลุย
บ่ได้ได้เพราะเพิ่นกำลังหิวนะเพิ่นให้ได้
เอ้ยเท่าโซกกับเท่าอัน
อืม
เพ่งคอยซ้ำกันเด้อ
อืมตัวใหญ่จ้ะ
ไงซ้ำกัน
ก็คือหลาย
อืมอ้วนอ้วน
มันจะน้อยตัวหมู
น้อยอีนะ
นางน้ำตาล มาเอ่ยกูหมู
เอากิน
แถวยังปรุงไว้ก่อน ยังไปเต็มเรือนว่าแขวเต็มแหละ
ก็เป็นนะ
อ้าวโก้ยปันมาแม่เพิ่นจะให้แม่ก็บ่ให้ดูดอกดูแล้วมันดึงหืดหืดแล้วก็นมแม่ปาดเลย
จะเจ็บคือนางเสือหาแล้ว
อืม มันดูดกัดแต่แม่มันก็ลูกพ่อแป๊บเลย มันบ่ได้แม่นสิดูดซื่อๆแม่เอ้ยบิดพุ่นบิดพี่ไปดึงกระทึ่งกระทืนนะ
อืม
เออเพิ่นบ่ได้นอนอีกเพิ่นหิวนอนลูกแหละ อืม เขากินอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเขาบ่ให้รุดออกเลยจากปากเขานะแม่นอนคานั่นเลย
อืม
เออเขาบ่ได้ให้อันว่าว่างปากเขาอืม
แล้วนอนใช้เมื่อคืนค่ะ
อืมแล้ว
นอน
มันน่ะแม่แหละ
น้ำกันน่ะ อืม
แม่ก็จนบอกใกล้ อืม
น้อย พุ่นกระเพราข่อยพุ่น กระเพราข่อยพุ่นบ่มา
ไปผมมา
มาอืม ข่อยมาจึงมา
อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย บายพี่น้อง
บ๊ายบาย
<laughs> บาย
สมัครแค่